สวัสดีครับ เราก็มาต่อกันจากคลิปตะกี้นี้ที่ผมสอนเรื่อง เจาะรู ชุดแล้วก็อาวุธไปนะครับ คราวนี้คนเล่นใหม่ๆเนี่ย ก็จะงงกับคำที่เพื่อนๆเรียกกันว่าลงกิจลงดันอะไรอย่างเงี้ย เห็นขวามือไหมครับ เห็นรูปธงปะ ให้กดเข้าไป อันแรกเนี่ย คือดัน เราสามารถสร้างได้ว่าเราจะไป เล่นอยู่ตรงไหนอะไรยังไง นะครับ คือลงดัน ลงดันก็คือหาเลเวล จนกว่าขีดเขียวๆมันจะหมดนะครับ คราวนี้มาถึงกิจ คืออันที่สอง การลงกิจ มันจะเป็นกิจกรรมข้ามเซิร์ฟ เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ทุกเซิร์ฟ สามารถเจอกันได้ เพื่อนๆแรกๆที่เล่นมันจะจำกัดนะครับ มันจะเล่นได้ไม่หมด แต่ของผมนี่เล่นได้หมดแล้ว ก็เล่นทุกวันทุกวันทุกวันเลเวลมันก็จะได้ทั้งเลเวลได้ทั้งเงิน เอาไว้บวกของนะครับ อันที่สามคือประลอง ประลองคืออะไร คือกิจกรรมเหมือนกัน ประลองข้ามเซิร์ฟ คือ พี วี พี หนึ่งต่อหนึ่ง หรือว่า สี่ต่อสี่ แล้วแต่ว่า เราจะอยากชอบแบบไหน ก็ลองศึกษาดูครับ แรกๆมันไม่มีใครเป็นหรอก อาจจะโดนเพื่อนร่วมห้องร่วมทีมด่าบ้างก็อย่าไปสนใจเราก็พยายาม ศึกษาว่า เอ้ย เขาเล่นไอ้เนี่ย แบบไหนยังไงอะไรยังไง พอเล่นไปทุกวันทุกวันเดี๋ยวเราจะรู้เองครับ ก็ ดูเขา แล้วก็ใช้สมองนิดนึง เวลาเขาด่าเราก็อย่าไปด่าตอบเงียบๆเอาไว้ก็ดูว่ามันเล่นยังไง คราวต่อไปพรุ่งนี้หรือว่ารอบที่สองเราไปเล่นเราจะได้เล่นถูกนะครับ คนเล่นใหม่ๆก็ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงหกสิบก็ใช้ประมาณเวลาก็น่าจะเดือนหนึ่งนะครับ ถ้าเล่นขยัน กดบัตร อี เอ็กซ์ พี ด้วย อะไรด้วยก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ สำหรับ คนที่ขีดเขียวๆข้างบนนี่หมด มันมีที่เอานะครับ มีเวลา ให้มาเอาอยู่ตรงนี้ บุรุษไปรษณีย์มาโลน มันจะมีเวลาเอาให้กดอ่านดูนะครับ มันจะมีเวลาเอาอยู่ เราต้อง รอเวลาครับ วันหนึ่งประมาณสามรอบ น่าจะช่วง สิบเอ็ดโมง บ่ายสาม